สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮาไปขุดกะปูครับ ไปขุดปูนาครับ หาปูนาไปไว้ถ้าดองใส่ตำบักหุ่งครับ เดี๋ยวเฮาสิพาไปขุดปูนาครับ ไปกันเลยครับ ถ้าลุ้นถ้าชมกันครับ นี่เลยครับ ตัวใหญ่เลย ปูเฮา มาครับ เดี๋ยวขึ้นมาก่อน นี่ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ลึกครับ อยู่เลิกแฮง ได้มาแล้ว ตัวกำลังงาม กำลังพอดีดองครับ นี่เลยครับ ตัวเมียครับ นี่เลยครับ อีกตัวครับ สวยๆ ครับ ตัวเมียอีกแล้วครับ สวยๆ เลย ไปเลยครับพี่น้อง ป๊าด รูนี่แบบใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่าลุ้น สิโตใหญ่บ่ ครับ ฮอดโตแล้วครับ เจอตัวแล้ว นี่เลยครับ กำลังงามครับ ได้อีกตัวแล้วครับ ตัวเมียครับ สวยๆ เลยครับ ตัวนี้สวยครับ ครับ กำลังงามครับ กำลังพอดีดองครับ ตัวส่ำนี้ครับ นี่ ปูนาของเฮาครับ ตัวนี้รูใหญ่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่าลุ้นนำกันครับ เจอแล้วพี่น้อง ถึงตัวแล้ว นี่เลยครับ สวยๆ เลย โอ้ย ได้ตัวเมียครับพี่น้อง มันเยอะๆ เลยแบบนี้ นี่ครับ ถ้าเป็นตัวเมียแบบนี้มันเพิ่นจะแน่นๆ เลยเด้อครับ สวยครับตัวนี้ครับ นี่เลยครับ อีกตัวครับ สวยๆ ครับ ใส่ละ คือบ่ขึ้นมา โอ้ ตัวเมียครับ สวยๆ ครับผม ตัวนี้สวยครับ นี่เลย สวยงามครับ ครับผม นี่ก็คือปูนาที่เฮาขุดได้มื้อนี้ครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปดองครับ มีแต่ตัวสวยๆ เลยครับ ได้หลายเติบอยู่ครับ พอดองอยู่ครับ ได้เยอะอยู่นะครับ นี่เลย มีแต่ตัวสวยๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปดองครับผม สำหรับคลิปนี้ หนุ่มน้อยขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ